ก็จะขอฝากแก่ทุกท่าน ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานหลัก ในการ ศึกษาและปฏิบัติธรรม เอาไว้3ประการ ใน3ประการนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทหนึ่ง เรียกว่าพระสัทธรรมสาม คือพระปริยัติธรรม ก็คือหลักธรรมการศึกษาหลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้ง ในสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริง แล้วว่าความทุกข์เป็นอย่างไหนเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังที่ได้กล่าวกับนักศึกษาพยาบาลแล้วว่า การเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย และการเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจของอวิชชาความมืดไม่รู้ อดีตไม่รู้อนาคต ไม่รู้เหตุผลไปถึงต้นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้สัจธรรมตามที่เป็นจริง เป็นเหตุนำเหตุหนุน ให้สัตว์โลก มีความคิดเห็นผิด จึงประพฤติผิดทางกายทางวาจาและใจ ทั้งนำคนอื่นผิดและก็หลงตามกันผิด ทำนองคลองธรรม เมื่อประพฤติปฏิบัติ ที่ผิดไปจากทำนองคลองธรรม ด้วยมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด แล้วก็ประพฤติ ปฏิบัติไปในทางไม่ดีเป็นบาปอกุศลต่างๆแล้วจะได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ทั้งในภพชาติปัจจุบัน และยังเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดในทุกขติภูมิ เป็นภพภูมิที่ไม่ดี ได้แก่ภูมิของเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นตามกรรม แม้เมื่อพ้นเวรมาจากทุกขติภูมิแล้วเศษของกรรมนั้น ก็ยังติดตามให้ผลอีกนานกว่าจะพ้นจากเวร ที่ได้ ประกอบกรรมอันเป็นบาปอกุศลหรือเรียกว่ากรรมชั่วนั้นๆจนกว่าจะพัฒนาจิตใจให้ดีให้สูงขึ้น รู้เหตุแห่งความทุกข์รู้เหตุแห่งความสุขตามที่เป็นจริงมากขึ้น ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมมากขึ้น ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเพียงไรด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเพียงไร ชีวิตจึงจะได้รับการพัฒนาให้สูงขึ้น ดำเนินชีวิตตนไปสู่ความเจริญและสันติสุข เพิ่มมากขึ้น และ ด้วยกรรมดีหรือบุญกุศลนั้นจะเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิด ในสุคติภูมิหรือสุคติภพ ได้แก่ไปเกิดเป็นมนุษย์ที่ดี หรือในเทวโลกเป็นต้น แต่แม้นั้น ถ้ายังไม่ประพฤติปฏิบัติ ให้ถึง คุณธรรมพ้นโลก คือสามารถกำจัดอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน อันเป็นเหตุให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดและถึงความทุกข์ ด้วยเวรภัยต่างๆถ้าไม่ถึงพ้นจาก กิเลสอวิชชาตัณหาอุปาทานอันเป็นเหตุนำเหตุหนุน ให้คิดผิด รู้ผิดเห็นผิดจึงประพฤติผิดผิดแล้ว ถ้าไม่ถึงจุดนั้นก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีก แม้จะเคยไปเกิดในภพภูมิที่ดีเหมือนเป็นมนุษย์เนี่ย แต่ถ้าเมื่อไรมีความคิดเห็นผิดประพฤติผิดผิด เช่นบุคคลในสังคมในยุคปัจจุบัน ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ก็พากันประพฤติผิดด้วยความ โลภโมโทสันแก่งแย่งชิงดีหรือด้วยตัณหาราคะ หรือด้วยความโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวร ผูกใจเจ็บผูกเวรซึ่งกันและกัน กระทำเวรตอบซึ่งกันและกัน ด้วยความหลงหรือโมหะ ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ตราบใดที่เป็นอย่างนี้อยู่ก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์ จะต้องเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจของกรรม และกิเลสอวิชชาตัณหาอุปาทาน ไปทุกขติภูมิ ให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อน อย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่ไม่มีใครช่วยใครได้ เช่นที่สังคมเป็นอยู่ในบัดนี้ หลงติดอยู่ในอบายมุขต่างๆ หลงเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หลงเป็นนักเลงผู้หญิงผู้หญิงเป็นนักเลงผู้ชายไม่สำรวมในกามสัมสอนในกิเลสกาม ติดเที่ยวกลางคืนติดการพนัน และประพฤติผิดศีลต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ตราบใดที่ยังกระทำอยู่ จะต้องประสบกับความทุกข์เดือดร้อน มากน้อยตามน้ำหนักแห่งกรรมชั่วและกิเลสอวิชชาตัณหาอุปาทาน ที่เป็นเหตุนำเหตุหนุนให้กระทำอย่างนั้น ไม่มีใครช่วยใครได้ นอกจากจะกลับตัวกลับใจประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบด้วยศีลธรรม เลิกละความชั่วประการหนึ่ง แล้วก็ปฏิบัติอยู่ในคุณความดีประการหนึ่ง ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาประการหนึ่ง แล้วเจริญปัญญารู้แจ้งในสภาวะธรรมและสัจธรรม ให้เห็นสัจธรรมตามรอยบาทพระพุทธองค์ที่ได้ตรัสรู้ไว้ดีแล้วและก็แนะนำสั่งสอนไว้ดีแล้ว ให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งแทงตลอด ในความจริงอย่างประเสริฐว่าความทุกข์มันเป็นอย่างนี้นะ เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ข้อปฏิบัติให้ถึงความเจริญและสันติสุขเป็นอย่างนี้ และถ้าปฏิบัติดีสูงขึ้นไปอีกก็จะถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างนี้อย่างนี้ และความจริงอย่างประเสริฐ ในเรื่อง ของสภาวะที่ทุกข์ดับ มีได้เป็นได้เพราะเหตุดับมีจริงอย่างไรนั่นคือมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุขเป็นอย่างไร ให้เข้าใจแจ่มแจ้งแทงตลอดอย่างนี้ ย่อมดำเนินชีวิตตน ไปสู่ความเจริญและสันติสุข เพราะฉะนั้นที่กล่าวถึงสัจธรรมสามประการแรกคือหลักธรรม ที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้หนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ให้ถึงบรมสุขเป็นอย่างนี้ สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับเป็นอย่างนี้นี่เป็นสัจธรรม หรือเป็นพระสัทธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้ง รวมเรียกว่าตรัสรู้ไว้ ด้วยดีด้วยพระองค์เองแล้วตรัสสอนเอาไว้ เป็นหนึ่งไม่มีสอง ใครศึกษาปฏิบัติศึกษาแล้วทำความเข้าใจแล้ว นั่นแหละเรียกว่าพระปริยัติสัทธรรม แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ละความชั่วหรือบาปอกุศลทางกายทางวาจาและใจ ประกอบแต่กรรมดีทางกายทางวาจาและใจ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ชำระปัญญาให้บริสุทธิ์จากอวิชชาคือความมืด ไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคต ไม่รู้เหตุผลแห่งความทุกข์ ไม่รู้อริยสัจธรรม ให้เกิดวิชาเกิดปัญญาเห็นแจ้งแทงตลอด อย่างนี้ชื่อว่าปฏิบัติพระสัทธรรม อันนำไปสู่ปฏิเวทสัทธรรมคือความเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาอันเห็นชอบ ในสัจจะทั้งสี่ความจริงอย่างประเสริฐสี่ประการนี้แล้ว ผู้ใดกระทำได้ มากเพียงไรย่อมดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ไปในทางเจริญ ไม่ไปในทางเสื่อม ให้ถึงความเจริญและสันติสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร และถึงบรมสุขคือมรรคผลนิพพานได้อย่างแท้จริง ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักรอีก นี้เป็นสัจธรรม ที่ประเสริฐสูงสุดไม่มีอะไรมาเทียบ เมื่อท่านทั้งหลายเข้าใจดังนี้แล้ว คือเข้าใจว่าพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า มีหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสอนไว้ดีแล้วเราพึงเรียนรู้หลักธรรมนั้น ชื่อว่าพระปริยัติสัทธรรม แล้วลงมือปฏิบัติพระธรรมนั้น ตามรอยบาทพระพุทธองค์อบรมกายวาจาและใจ โดยทางศีลสมาธิปัญญาอันมีในอยู่ในอริมักมีองค์8ให้เกิดปัญญารู้แจ้งในสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริง เมื่อเกิดปัญญารู้แจ้งอย่างนั้นชื่อว่าปฏิเวทสัจธรรมนี่แหละจะนำตนไปสู่ความเจริญและสันติสุขในทุกเมื่อ ไม่มีเสื่อมเลยอื่นนอกนั้นไม่มีใครช่วยใครได้ อาตมารับรองและยืนยันอยู่อย่างนี้ เพราะได้ ศึกษาทั้งหลักพระปริยัติธรรมและปฏิบัติพระสัทธรรมมานาน ประมาณ30 กว่าปีมาแล้ว ถึงไม่ได้ บรรลุคุณธรรมอะไร แต่ก็พอมีประสบการณ์บ้าง พอจะได้ข้อมูล ที่เชื่อถือได้ที่ถูกต้องและตรงประเด็นและที่สมบูรณ์ ในฐานะที่อาตมาเป็นนักวิจัยอาชีพ มาก่อน ได้ศึกษาทั้งหลักธรรมและปฏิบัติพระสัทธรรม ได้ข้อมูล จาก หลักธรรมในคัมภีร์จากครูบาอาจารย์สั่งสอน และได้ข้อมูลจากประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม ของตนเองบ้างเล็กน้อยและของเพื่อนสหธรรมิกและครูบาอาจารย์เพียงพอที่จะสรุปหลักธรรมได้ว่า พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้านี้เป็นหนึ่งไม่มีสอง ท่านศึกษาปฏิบัติแล้วได้ผลดีอย่างเดียว ไม่มี ไปทางเสื่อมเลย เพราะฉะนั้น นักเรียน เยาวชน เมื่อได้มาศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วให้จดจำเอาไว้แล้วนำไปปฏิบัติ และแม้นักศึกษาพยาบาล ก็พึงกระทำเช่นนั้น และแม้ญาติโยมก็พึงกระทำเช่นนั้น ไม่พึงห่างออกไป จากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คุณโยมคอยดูไปก็แล้วกัน ว่าเหตุการณ์บ้านเมือง สภาวะเศรษฐกิจสภาวะแวดล้อมทั้งหลาย เราจะสังเกตว่าตั้งแต่เราเกิดมาแต่เดิม โยมตั้งแต่ยังหนุ่มยังเด็ก ยังไม่เห็นความวุ่นวายโกลาหล เพราะมีผู้ประพฤติผิดศีลผิดธรรมมากเหมือนเช่นปัจจุบันนี้ ในยุคนั้นจึงมีแต่ความเจริญและสันติสุขในชีวิตจะยากดีมีจนก็มีความสันติสุข ไม่ต้องเป็นความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายโกลาหลเหมือนทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ ผู้คนห่างจากพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่รู้หลักธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีระเบียบไม่มีวินัย บ้านเมืองก็โกลาหล ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทาน ชาวโลกก็โกลาหลและจะโกลาหลยิ่งกว่านี้ ต่อไปตามลำดับ เพราะคน ไม่เข้าใจไม่รู้สัจธรรมทั้งสี่ว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุแห่งความสุขเป็นอย่างนี้ถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วเป็นความสุข ถ้าปฏิบัติไปทางบาปอกุศล จะถึงความเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนไม่รู้ ตามที่เป็นจริงก็เลยหลง คิดผิดเพราะมิจฉาทิฏฐิ หลงผิด อย่างขณะนี้หลงยึดติดอยู่แต่ใน วัตถุเครื่องบำรุงบำเรอความสุขทางกาย แต่ไม่ได้พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น จิตใจมีแต่เสื่อมโทรม ประพฤติผิดศีลผิดธรรมต่ำลงไป บางคนที่ประพฤติผิดลงไปนั้น ระดับภูมิจิต ที่ประพฤติผิดไปนั้น ถ้าพิจารณาให้ดี บางทียิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เช่น สัตว์เดรัจฉานมันแข่งแย่งกินกันแค่อิ่ม แล้วเลิก แต่คนแข่งแย่งกันเลยนั้นไปอีก นี่เป็นตัวอย่างให้เห็น สัตว์เดรัจฉานอาตมาต้องขออภัยโยม ว่ามันสมสู่กันตามฤดูกาล ในลักษณะเหมาะสม แต่คนเราเดี๋ยวนี้มันแย่ยิ่งกว่านั้น เป็นอย่างไรทราบดี เพราะหลงไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงนั่นแหละนำตนไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน คุณโยมนึกดูไม่ต้องอื่นไกลหมดทั้งโลก ถ้าเพียงรักษาศีลห้าตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าโลกสันติสุข ไม่ต้องรบราฆ่าฟันกันไม่ต้องจองเวรกันมันแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องกบฏคดโกงกันไม่ต้อง ประกอบอาชีพ ทุจริตหรือมิจฉาอาชีวะเช่นผลิต สิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ไปจนถึงอาวุธเชื้อโรค หรืออะไรไม่ต่ออะไรที่จะใช้ประหัตประหารกันมันไม่ทำหรอก ถ้ารักษาศีลห้าเพียงอย่างเดียวก็ไม่ทำแล้ว บ้านเมืองโลกก็จะไม่วุ่นวาย และถ้า บุคคลทั้งหลายมีความสันโดษในคู่ครองของตน ถ้าว่าเป็นโสด ยังไม่มีคู่ครองยังไม่มีครอบครัวก็มีความสำรวมในกาม เท่านั้นแหละ โรคเอดส์ก็ไม่ต้องถามหา สภาวะความแตกร้าวภายในครอบครัวก็จะไม่เกิด ให้เกิดปัญหาสังคมอีกมากตามมาอีกมากมายมหาศาล ดังนี้เป็นต้น และถ้ารู้จัก มีสัจจะความจริงใจต่อกันไม่ต้องโกหกไม่ต้องหลอกลวงกัน ก็เชื่อกันได้พูดอะไรอะไรก็เข้าใจกันได้ อยู่ด้วยกันด้วยสันติสุข ถ้าอยู่ด้วยกันด้วยความมีสติสัมปชัญญะ รู้ทุกข์ สัจธรรมว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับเป็นอย่างนี้หนทางปฏิบัติเพื่อความเจริญและสันติสุขเพื่อความพ้นทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อมีความรู้มีความเข้าใจอย่างนี้ เรียกว่ามีสติระลึกได้ก่อนคิดพูดทำ หรือว่าเมื่อเผลอสติไปก็นึกได้ ว่าที่เราทำไปนี่มันผิดกลับตัวกลับใจใหม่ เรียกว่ามีสัมปชัญญะ ถ้าบุคคลมีสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วอย่างนี้ ไม่ประพฤติปฏิบัติไปในทางชั่วหรือบาปอกุศลประพฤติปฏิบัติตนอยู่แต่ในคุณความดี เลิกละอบายมุข ไม่ประพฤติผิดศีลผิดธรรมเท่านั้นแหละ ชีวิตของผู้นั้นนั้น ก็จะมีความเจริญและสันติสุข สังคมตั้งแต่สังคมย่อยคือครอบครัวก็จะมีแต่ความสันติสุข ไปถึงสังคมในวงงานสังคมประเทศชาติและสังคมโลกก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ความเมตตากรุณาเผื่อแผ่เอื้ออารีต่อกันเห็นอกเห็นใจกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน สุขสบายกันไปทั้งหมด แต่นี่เพียงศีลห้า ก็ไม่อาจจะมีได้และไม่อาจจะรู้ได้เข้าใจได้ว่า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสให้รักษาศีลอย่างน้อยศีลห้า เพราะใครประพฤติผิดศีลห้านี้เป็นอาจินนำตนไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนและพาคนอื่นให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนตามกันไปด้วย ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีใครช่วยใครได้แก้ไขไม่ได้ นอกจากทุกคนจะแก้ไขตัวเอง และกรรมชั่วที่ประพฤติปฏิบัติไปแล้วนั้น เป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดในทุกขติภูมิ 100% ไม่ต้องสงสัย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนา เพื่อให้ปฏิบัติเข้าถึงรู้เห็นและเป็น ไม่ใช่ปรัชญา ใครปฏิบัติจึงจะ รู้ได้เข้าใจได้พิสูจน์ได้ ไม่ใช่พูดมาเป็นปรัชญาเฉยๆแต่เป็น พระศาสนาที่ปฏิบัติพิสูจน์ได้ ทุกท่าน ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ขอให้เข้าใจไว้เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เข้ามาณสำนักนี้แล้ว อาตมาจึงว่ามีความยินดีอย่างน้อยท่านมาได้ยินได้ฟัง ลูกเณร ที่ได้บวชเณรก็จะได้อานิสงส์มาก ได้มาศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วก็นำพ่อแม่ ที่บางท่านอาจจะไม่เคยมีศรัทธาในพระรัตนตรัย หรือที่มีศรัทธาน้อยก็ให้ศรัทธามากไม่มีศรัทธาก็ให้มีศรัทธาบ้าง ที่มีศรัทธาน้อยก็ให้มากที่มากอยู่แล้วให้เจริญและมั่นคงนำตนไปสู่ความเจริญและสันติสุข เด็กๆหรือลูกหลานอย่างนี้ได้ชื่อว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่ สมกับพระคุณของพ่อแม่แล้ว นี่นะ ดีถึงเพียงนี้แม้อย่างนักศึกษา เมื่อศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างนี้แล้วนำพ่อแม่ที่ยังไม่มีศรัทธาให้เข้ามา ให้มามีศรัทธาที่มีศรัทธาน้อยให้มีศรัทธามากที่มากอยู่แล้วให้เจริญและมั่นคงก็ได้ชื่อว่าตอบแทนพระคุณพ่อแม่ สมควรแก่พระคุณของพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ใดที่ไม่เคยมีศรัทธา หรือเป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะได้กลับมาเห็นถูก มีศรัทธาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาศึกษาปฏิบัติธรรมนำตนไปสู่ความเจริญและสันติสุขไม่ไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนด้วยความหลงผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าท่านช่วยกันทำอย่างนี้ชีวิตของท่านเจริญ และก็ดีไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราด้วย เพราะฉะนั้นอาตมาจึงมีความยินดีที่ท่านทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองนักศึกษา เยาวชนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยสัพพะอันตรายและอุปัตตวันตรายทั้งปวง ปราศจากอุปสรรคในการดำเนินชีวิตโดยชอบ จงเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานโดยชอบของตนของตนตามฐานะ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบของตน จงมีแต่ความสุขความสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติถึงนิพพานสมบัติ ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุขทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ